Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหัวข้อหัวข้อหนึ่งเนาะที่จริงๆผมได้เขียนไว้ในน่าจะในเพจด้วย แล้วก็ในพอดใน Facebook ส่วนตัวด้วยสักสักระยะหนึ่งละ แต่ว่าคิดว่าเออก็อาจจะเป็นประโยชน์กับคนที่ไม่ได้ตามเพจ Nopadol's Story แต่ว่าฟังพอดแคสต์อยู่นะครับ เล่าที่มาที่ไปให้ฟังนิดนึงนะครับ จริงๆ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ผมค่อนข้างระมัดระวัง ไม่ค่อยอยากที่จะคุยสักเท่าไหร่เหตุผลไม่ไม่มีอะไรมากครับ มันไม่ได้อะไรมากหรอก แต่ว่าไม่อยากให้มันมีดราม่าประมาณว่าอันอันนี้ดีกว่าอันนี้ อันนี้ไม่ดีกว่าอันนี้ แต่ด้วยความที่ผมโพสต์เรื่องของลูกสาวที่เรียนจบที่ ยู ซี Berkeley ไปเนี่ย ก็จะมีเพื่อนๆ แล้วก็มีคนรู้จักหลายคนเนี่ย ก็ inbox เข้ามาถามเรื่องการเรียนต่อต่างประเทศว่าดีไหม ก็เลยเป็นหัวข้อที่ที่ที่ตอนสุดท้ายตัดสินใจนะครับ ว่าอ่ะเพราะว่ามันมีคนถามอะผมก็อธิบายเข้าไปส่วนหนึ่งอะแต่ว่าก็คิดว่าหลายคนก็ยังยังยังอยากจะทราบ information หรือว่าทราบข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็เลยตัดสินใจเขียน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเขียนก็เริ่มต้นพูดแบบนี้ก่อนเลย แล้วแล้วก็เหมือนพอดแคสต์ตอนนี้นะครับว่าคำถามว่าไปเรียนต่างประเทศดี หรือว่าจะเรียนอยู่ในประเทศดีเนี่ยเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องสำหรับทุกคน มันเหมือนกับจะซื้อรถยี่ห้อ เอ ดี หรือยี่ห้อ บี ดี เนี่ยผมเชื่อว่ารถสองยี่ห้อนี้มันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน จะใช้ iPhone ดี หรือจะใช้ Samsung ดีเหมือนกันครับ มันจะมีคือมันไม่เหมือนกันว่า iPhone อาจจะมีข้อดีเรื่องนี้ Samsung ก็อาจจะมีข้อดีอีกเรื่องหนึ่ง การเรียนต่างประเทศกับการเรียนในประเทศนะครับสำหรับผมอ่ะดีเหมือนกันแหละ ความหมายของผมคือแต่ละครอบครัวแต่ละการตัดสินใจของคนเนี่ยผมเชื่อว่าบริบทเราต่างกัน การให้ความสำคัญกับปัจจัยบางเรื่องก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นที่ผมพยายามจะหลบเลี่ยงดราม่าคือผมไม่อยากให้ให้คนมาพูดว่าโอ้อาจารย์อาจารย์ก็เชียร์ต่างประเทศสิเพราะว่าลูกอาจารย์ไปเรียนเนี่ยจริงๆในประเทศน่าจะคุ้มกว่าดีกว่า ไม่เลยครับ ผมก็เชื่อสำหรับหลายคนที่เขาเรียนในประเทศแล้วก็ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะในระดับปริญญาตรีเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนในประเทศนะครับ แต่ลูกสาวผมผมเรียนต่างประเทศ เพราะฉะนั้นไม่ได้มีอะไรดีกว่าอะไรพูดอีกครั้งนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะแชร์คือประสบการณ์ส่วนตัวกับการส่งลูกๆไปเรียนอยู่ต่างประเทศ ผมจะเล่าความรู้สึกซึ่งก็บอกอีกครั้งว่านี่ก็ไม่ได้เป็นตัวแทนของผู้ปกครองที่ลูกไปเรียนต่างประเทศทุกคนอีก คนที่ไปเรียนต่างประเทศก็อาจจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน แต่ว่าท่านอยากฟังจากผมเพื่อนๆผมก็แล้วกันเนาะคนรู้จักก็อยากฟังจากผมเนี่ย ผมก็จะเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ย พอคนถามคำถามแรกมา อาจารย์ส่งลูกไปเรียนต่อต่างประเทศดีไหม ผมจะตอบเสมอว่า สำหรับครอบครัวเขาอะผมไม่รู้เลยอะว่าดีไม่ดี แต่ผมสามารถเล่า ความคิดเห็นของผมได้อะอันนี้เป็น คล้ายๆ disclaimer เนาะคือคือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ามันดีทั้งคู่นะดีทั้งคู่อ่ะคราวนี้ คำถาม ทำไมผมถึงตัดสินใจส่งลูกทั้งสองคนเนี่ยไปเรียนต่างประเทศทั้งคู่เลยนะ ผมตอบได้คำเดียวเลย ปัจจัยสำคัญที่สุด คือความต้องการของลูกครับ อันนี้เป็นปัจจัยอันดับหนึ่งของผมเลย เล่าให้ฟังอีกว่าจริงๆแล้วส่วนตัวไม่เคยวางแผนว่าเออเนี่ยพอมีลูกปุ๊บเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ลูกเล็กๆเลยเดี๋ยวเราจะให้เขาเรียนแล้วพอจบม.ปลายเนี่ยให้เขาไปต่อต่างประเทศเลยนะ ไม่ไม่เคยมีแผนนั้นอยู่ในหัวเลย แต่ไม่ได้มีแผนว่า ตรงกันข้ามว่าไม่ได้ลูกเราเนี่ย เรียนจบม หกปุ๊บเนี่ยจะต้องเรียนในประเทศเท่านั้นก็ไม่มีอีกเหมือนกัน พอยของผมคือผมคิดว่า ส่วนตัวเนี่ย การที่เขาได้ไปเรียนในที่ที่เขาอยากเรียนในสาขาที่เขาอยากเรียนและและด้วยนะเราสามารถสนับสนุนเขาได้ผมว่าดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงไม่ได้บังคับ ว่าลูกต้องเรียนอะไรไม่เคยบังคับข้อที่หนึ่งเลยนะไม่เคยบังคับ แล้วอันที่สองก็ก็ไม่เคยบังคับ ว่าลูกต้องเรียนที่ไหน ก็ไม่เคยอีก คราวนี้ ต้องต้องต้องเริ่มจากต้นจากลูกสาวซึ่งเป็นลูกคนโตเนี่ย ลูกสาวเนี่ย น่าจะประมาณม สี่ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ย เรียนอยู่โรงเรียนที่มันเป็น international program ส่วนหนึ่งเพราะนั้นเขาก็จะมีคุณครูที่เป็นอาจารย์ชาวต่างประเทศเนาะ อันที่สองคือช่วงม.ปลายเนี่ยลูกสาวผมก็ เข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็มีโอกาสได้ไปแข่งเป็นตัวแทน ชนะในประเทศไทยนะเป็น business plan แล้วก็เป็นตัวแทนไปแข่งในต่างประเทศซึ่งตอนนั้นก็คือสิงคโปร์นะ ผมผมว่ามีส่วนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีโอกาสได้ไปเข้าค่าย Young Leadership Program ของเยลที่จีนที่อะไรเงี้ยคือเขาเขาเริ่มมีเขาเรียกว่า exposure exposure ก็คือมีโอกาสที่จะได้ไปพบไปเจอไปเรียนไปเข้าคอร์สสั้นๆไปอะไรแบบนี้ในต่างประเทศผมว่า อันเนี้ยเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นตัวจุดประกายของเขานะของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเริ่มตั้งแต่ม สี่ เขาเริ่มมาบอกผมว่า ถ้าจบมัธยมปลายแล้วอะ เขาอยากไปเรียนต่างประเทศนะ เนี่ยเนี่ยคือจุดแรก สำหรับผมอะผม เอาตรงๆก็ก็เซอร์ไพรส์ด้วยแล้วก็คิดไม่ถึงด้วยว่า หรอ ไปเร็วไปไหมเพราะว่าคนรุ่นผมแล้วกันเนาะ จริงๆคนรุ่นผมก็มีคนไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่เด็กๆก็มีนะแต่ว่าเอาเป็น majority ที่เป็นเพื่อนผมแล้วกันเป็นคนส่วนใหญ่ที่เป็นเพื่อนผมเนี่ย เขามักจะเรียนโทกันมากกว่าไปเรียนตรีเพราะว่าผมก็เรียนอ่ะอย่างอย่างว่าแหละเพราะเพื่อนผมก็เรียนอยู่ประเทศไทยด้วยกันเนาะเราเราก็เลยไม่ไม่ค่อยเจอเพื่อนเรียนปริญญาตรี ไปต่างประเทศเอาตั้งแต่เพื่อนมัธยมเลยเพื่อนมัธยมก็ไม่ไม่น้อยคนมากมั้งที่พอจบจบมัธยมปลายแล้วไปเรียนต่างประเทศอ่ะนึกนึกไม่ออกเลยว่ามีใคร majority หรือคนส่วนใหญ่ก็คือที่ผมรู้จักก็คือเรียนในในประเทศรวมทั้งผมด้วย น้องชายผมก็ในประเทศอะไรเงี้ย พอลูกบอกว่าเรียนต่างประเทศผมก็อืมเหรอ ก็บอกว่า ตอนนั้นก็ยังไม่ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนใจหรือเปล่าจริงจังแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่ายิ่งเวลาผ่านไปเนอะขึ้นม ห้าขึ้นม หกเนี่ยความ ต้องการของเขายังเหมือนเดิม อีกครั้งครับ ในประเทศถ้าเขาพูดนะว่าหนูอยากเรียนในประเทศผมคงไม่มีอะไรขัดแย้ง แต่เขากลับบอกว่าอยากเรียนต่างประเทศแล้วมีเซอร์ไพรส์นิดนึงสำหรับลูกสาวคือ อยากเรียนประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ผมเซอร์ไพรส์คือหนึ่งผมไม่เคยพาเขาไปประเทศสหรัฐอเมริกาเลยตั้งแต่เขาเกิดนะครับ เคยพาเขาเขาเที่ยวต่างประเทศไหมเคยครับแต่ไม่ใช่ประเทศสหรัฐอเมริกาเลยไม่เคยเลยเพราะว่าอาจจะมันไกลด้วยอะไรด้วยเนี่ยไม่เคยพาไปก็เลยเซอร์ไพรส์ว่าทำไมถึงอยากไปอเมริกา แต่แต่เขาอาจจะมีคุณครูเป็นคนอเมริกันอาจจะดู YouTube ดูสื่อดูหนังดูอะไรเงี้ยมันก็มีอิทธิพลเนาะแล้วก็ประเทศอเมริกาก็ต้องยอมรับว่าก็เป็นประเทศที่นักเรียนไทยเราก็ก็อยากไป ผมก็ ต้องต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ด้วยว่า นี่เป็นประสบการณ์นะคือ ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ห่วง ลูกๆอยู่แล้วถ้าใครรู้จักผมเป็นแบบเป็นแบบสนิทกันระดับหนึ่งเนี่ยจะรู้เลยนะว่า แม้กระทั่งตอนเล็กลูกเล็กๆเนี่ยเวลาเราไปกินข้าวเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเด็กๆเขาไม่นั่งโต๊ะหรอกเดี๋ยวก็ไปวิ่งนู่นวิ่งนี่วิ่งนั่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ผมอะ อาจจะไม่ได้เหมือนกับคนอื่นซึ่งซึ่งพูดอีกทีว่าคนอื่นที่ทำก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่ผมอะถ้าลูกวิ่งผมวิ่งผมเดินตาม คือคือใช้คำแบบนี้ก็ได้ว่าไม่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 เคยให้คลาดสายตา ถึงแม้ว่าผมยังกินข้าวไม่หมดก็ตามบางทีผู้ปกครองบางคนก็บอกโอ๊ย อาจารย์จะไปตามเขาทำไมปล่อยเขาวิ่งไปเรากินของเราดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกเป็นห่วงอะว่าจะวิ่งไป หกล้มหกล้มหรือหรือหนักกว่านั้นเนี่ยไปแบบไปเจอคนไม่ดีอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเดินตามผมเดินตามกินข้าวไม่หมดก็ไม่กิน อารมณ์ผมเบอร์นั้นนะเบอร์นั้น ลูกๆอ่ะ ก็ไปรับไปส่ง ก็ก็เป็นแบบนั้นมาตั้งแต่เด็ก จนถึงจบมัธยมปลาย ต้องบอกต้องบอกว่าส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นมาตลอด แต่อันเนี้ยมันก็ทำใจยากนิดนึงอันนี้เป็นประสบการณ์ผมว่า เขาจะไปอยู่เมืองนอกเนี่ยผมคงไปดูเขาไม่ได้แล้วแหละ เพราะผมคงไม่ได้ไปอยู่เขาที่เมืองนอกนะผมก็มีอาชีพผมก็มีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำในประเทศไทยใช่ไหม มันเป็นบิ๊กจัมป์หรือการกระโดดครั้งใหญ่ทั้งของผมและทั้งของลูกลูกผมด้วยเพราะว่าลูกผมอ่ะเขาก็เคยอยู่กับผม ก็เลยหลายอย่างก็ เราก็ช่วยเหลือเขาอย่างเช่นการการเดินทางเอาง่ายๆนะนี่เป็นเรื่องง่ายๆเนี่ยการเดินทางเนี่ยเราก็แทบเขาไม่ต้องทำอะไรอ่ะก็ถึงเวลาก็มารอหน้าโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปรับ ตอนเช้าแล้วก็ขับไปส่งเพราะนั้นเนี่ยเขาเขาไม่รู้หรอกว่าถ้าถ้าไม่มีรถคุณพ่อไปรับเขาจะกลับบ้านยังไงอ่าตรงๆเป็นแบบนั้นมาตลอดแต่นี่คือเขาต้องไปอยู่ในเมืองที่ ที่เขาต้องทำเองอ่ะเดินทางเขาต้องเดินทางเองอ่ะ อาหารต้องหาเองอ่ะอาหารต้องทำเองอ่ะ เสื้อผ้าต้องซักรีดเองอ่ะ ไม่เคยทำอ่ะ แต่นั่นแหละเมื่อความต้องการของคนคนหนึ่งเนี่ยเขามันมีมากพอเนี่ยเขาก็ยอม ที่จะทำสิ่งนั้นด้วยตัวเองหรืออาจจะเป็นความอยากด้วยซ้ำครับ คือคือผมว่าเด็กอ่ะมาถึงจุดหนึ่งเขาก็อาจจะอยากโตเป็นผู้ใหญ่ อยากจะรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ความความยากจะอยู่ที่ผู้ใหญ่นี่แหละครับ คือจริงๆอ่ะเด็กผมว่าปรับตัวได้ได้เร็วกว่าผู้ใหญ่ ด้วยความที่เขาอยากไปเรียนด้วยนะส่วนหนึ่ง แต่ผู้ใหญ่เนี่ยเราเราเราต้องบอกว่าเราอยู่กับลูกมาเกือบยี่สิบปีครับ แล้ววันหนึ่งคือเขาเดินออกจากบ้านไปแล้วแบบไปอยู่ใน ไม่ใช่แค่ว่าอยู่อยู่ในเมืองอีกเมืองนึงในประเทศไทยนะเขาอยู่ในประเทศอีกประเทศนึงที่ไกลจากประเทศไทยมากๆอ่ะ แล้วแล้วไปอยู่คนเดียวอ่ะ หนึ่งคือความเป็นห่วงแน่นอน แต่ ผมผมก็เทรดออฟนะว่าเอ๊ะหรือว่าไม่ให้ไปอะไรเงี้ย เพราะเราห่วงเขา แต่ก็ คือมันคือความฝันเขา เพราะฉะนั้น point นั้นคือ point แรกที่ที่ผมตัดสินใจนะว่าเอาล่ะ ถ้าอยากไปก็ไปแต่ผมก็นิดนึงแล้วกันผมก็รู้สึกว่าการไปเนี่ยมันก็มีทั้งความเป็นห่วงมันทั้งมีทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะว่าการเรียนในต่างประเทศโดยโดยทั่วไปจะแพงกว่าการเรียนในประเทศไทย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากให้ได้เขาได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า ได้เรียนในที่ที่มีคุณภาพ อีกครั้งไม่ถึงกับบังคับว่าต้องเข้ามหาลัยนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามไกด์ว่า เออไหนๆจะไปแล้วนะ เราก็ ลองไปเลือกมหาวิทยาลัยที่มันมีชื่อเสียง ซึ่งเขาก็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 ทำนะครับเขาก็พยายามสอบเขาก็มีโปรไฟล์อะไรต่างๆจนกระทั่ง สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จที่จริงๆเขาเข้าได้ สมัครไปสิบที่มั้งครับได้ห้าที่อะไรเงี้ยแต่ว่าห้าที่นั้นก็เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำแต่ก็สุดท้ายก็เลือกไปที่ ยู ซี Berkeley ก็ก็เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำ มหาวิทยาลัยหนึ่งเลยนะครับ อ่ะ คราวนี้ พอเขาเดินทางไป นี้เล่าประสบการณ์อีกเหมือนกันนะครับว่าแล้วท่านไปตัดสินใจเอาเองนะครับว่า เออไปส่งลูกไปเรียนดีหรือเปล่าเพราะว่าเราเราก็จะเล่าเรื่องราว คือ พ่อแม่ก่อนพ่อแม่อ่ะพ่อแม่ในในประสบการณ์ของผมเพราะผมเชื่อว่าพ่อแม่หลายคนก็อาจจะไม่เหมือนผม มันจะมีอาการที่เขาเรียกว่า empty nest ภาษาอังกฤษนะ empty แปลว่าว่างเปล่า nest แปลว่ารัง รังที่ว่างเปล่า คำว่ารังที่ว่างเปล่าคืออย่างนี้ครับ เราอยู่กับลูกมา สิบแปด ปีครับ จนลูกจบม.ม.ปลายครับ แล้ววันหนึ่งอ่ะคนคนนี้ที่เราเคยไปรับไปส่งเขาตลอดเวลาเนี่ย ไม่อยู่บ้านแล้วอ่ะ เขาไปต่างประเทศแล้วอ่ะ มันจะเกิดความเหงาครับ มันจะเกิดความรู้สึกแบบคิดถึง แล้วแล้วเคยจริงๆผมเคยเล่าถ้าจำไม่ผิดก็ สี่ ปีที่แล้ว ผมก็เคยจัดพอดแคสต์ประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้มันมันคือคือตกผลึกหลังจากเขาเรียนจบมาแล้วครับก็ก็เล่าเรื่องราวได้ยาวหน่อย เออ มันมันเหมือนมีอะไรขาดไปอะชีวิตมันเหมือนมีอะไรขาดไปคิดถึง ผมเคยคิดนะว่า คนไปอ่ะ น่าจะคิดถึงคนอยู่เมืองไทยมากกว่าคนอยู่เมืองไทยคิดถึงคนไปเหตุผลเพราะงี้ เพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนแต่ก่อนผมเคยเป็นฝ่ายไปเพราะว่าผมผมไปเรียนต่อเมืองนอกนะ ผมรู้สึกว่าคนที่อยู่เมืองไทยอ่ะเขาเขาเจอคนอื่นหมดเลยเนาะเขาเจอเพื่อนเขาเจอพี่เจอน้องเจอนู่นที่นั่นเลยเขาขาดเราคนเดียว แต่เราไปอยู่เมืองนอกเนี่ยเราขาดเขาทุกคนไงเพราะนั้นคนที่อยู่เมืองนอกต้องเหงากว่าแน่นอนเลย แต่คือคือผมเคยเป็นคนที่อยู่เมืองนอกนะ แต่ว่าคราวนี้ผมกลับมาเป็นคนที่อยู่เมืองไทยผมว่าโอ้เอาจริงนะคนอยู่เมืองไทยคิดถึงกว่า เพราะว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆที่ห้องนี้ลูกเคยอยู่ที่ร้านอาหารนี้เคยพาลูกมากินข้าวอะไรเงี้ยมันจะมีอารมณ์แบบนี้เยอะกว่าครับส่วนคนไปอยู่เมืองนอกมันเจอสิ่งใหม่ๆครับมันจะตื่นเต้นซึ่งซึ่งตอนผมไปเรียนเมืองนอกก็เป็นแบบนั้นคิดถึงแหละแต่มันไม่ผมว่าคนอยู่เมืองไทยคิดถึงมากกว่าแต่นี่มาตกผลึกหลังจากเราเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วลูกไปเรียนต่อต่างประเทศเนาะ ก็ มีอาการนี้อยู่สักเทอมหนึ่งครับ ที่มันเยอะๆหน่อยนะ แต่ว่ามนุษย์เราปรับตัวได้ครับปรับตัวได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ หลังจากนั้นเราก็เราก็โอเคครับแล้วแล้ว รุ่นนี้ก็จะง่ายกว่ารุ่นที่แล้วสมัยผมไปเรียนเมืองนอกซึ่งซึ่งเราแทบติดต่อกันยากมากนะจะได้ยินเสียงกันก็เต็มที่ก็ต้องโทรศัพท์ซึ่งก็แพงมากเดี๋ยวนี้เห็นหน้ากันได้บ่อย ถ้าอยากเห็นนะ <laughs> ถ้าอยากเห็นมีไลน์มีอะไรคุยกันได้สบายมากนะครับแต่กันนั้นก็คิดถึงนะก็ต้องบอกแบบนี้ส่วนหนึ่งนะครับ คราวนี้ เวลาผ่านไปสี่ปีแหละสิ่งที่สิ่งที่ผมเห็นสังเกตได้เลยคือลูกโตเร็วมาก โตเร็วไม่ใช่ physical แบบตัวสูงเร็วมากอะไรอย่างนี้นะโตเร็วคือความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเร็วมากเพราะว่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังคือ เขาต้องรับผิดชอบทุกอย่างด้วยตัวเขาเอง จากคนที่แบบต้องไปรับไปส่งตลอดตอนเรียนที่เมืองไทยเนี่ย เขากลายเป็นคนที่เดินทางได้เอง ตัดสินใจอะไรหลายอย่างได้ด้วยตัวเอง สามารถจะติดต่อนู่นนี่นั่นได้ด้วยตัวเองแก้ปัญหาอะไรได้ด้วยตัวเองแน่นอนบางครั้งบางอย่างเขาก็อาจจะยังต้องการคำปรึกษาจากเราซึ่งเขาก็จะโทรมาถามมาปรึกษาอะไรเงี้ยก็ใช่แต่ว่าหลายๆครั้งหลายๆอย่างเนี่ยเขาก็ make decision ที่ดีของเขาเองได้ แน่นอนพ่อแม่ก็ยังเป็นห่วงเหมือนเดิมครับไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่เป็นห่วงลูก แต่เราก็จะเริ่ม ปล่อยมือได้ง่ายขึ้น เราจะเริ่มมั่นใจในตัวเขาได้เยอะขึ้น เพราะว่าเขาจะมีประสบการณ์มากขึ้น แน่นอนยังมีการตัดสินใจบางอย่างที่เราอาจจะไม่เห็นด้วย แต่ว่าสุดท้ายผมผมถือว่าเขาเขาเติบโตแล้วอะนะครับ คราวนี้มาถึงคำถามที่ฮิตที่สุดคือคุ้มไหมอาจารย์ คุ้มไหมให้ลูกไปเรียน เพราะว่าคนคนส่วนใหญ่ถามประมาณว่ามันก็ผมก็เข้าใจนะ คือหนึ่งมันต้องแลกด้วยความรู้สึกเนี้ยว่าห่างลูกเป็นห่วงลูกคิดถึงลูก กับอันที่สองก็แน่นอนค่าใช้จ่ายมันก็มากกว่าเรียนในไทยโดยทั่วไป ต้องพูดว่าโดยทั่วไปนะมันคุ้มไหมอาจารย์ที่ให้ไปเรียน ผมก็จะตอบคำตอบนี้ว่าคุ้มวัดจากอะไรอะถ้าถ้าคนพูดถึงว่าคุ้มวัดจากผลลัพธ์ทางการเงินนะ ไปเรียนต่างประเทศใช้เงินเยอะ กลับมาแล้วเงินเดือนจะมากกว่าคนที่เรียนในไทยกี่บาท เรียนตรงๆนะ ผมไม่รู้ครับ เอาจริงผมไม่รู้ แล้วต้องบอกแบบนี้ด้วยว่า แล้วเราจะวัดกันถึงปีไหนอะคือคือพูดยากนะว่าเงินเดือนเริ่มต้นมันอาจจะไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าถ้าทำงานต่อไปเรื่อยๆ การที่คุณไปเรียนต่างประเทศทำให้คุณมีโอกาสมากกว่าคนเรียนไทยมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันมัน verify ได้ยากเหมือนกันนะ แล้ว long term อาจจะทำให้เขาประสบความสำเร็จ แล้วเราจะ identify ยังไงอะว่าคนคนนี้ประสบความสำเร็จเพราะเขาไปเรียนต่างประเทศ ถ้าเขาไม่ได้เรียนต่างประเทศเขาจะไม่ได้สำเร็จขนาดนี้อะไรเงี้ยมันชีวิตเรามันไม่สามารถที่จะแบ่งเป็นสองเวอร์ชั่นแบบนั้นได้อะที่จะมาทดสอบสมมติฐานได้ว่าคนคนนี้ถ้าเรียนต่างประเทศจะเป็นแบบนี้ ถ้าไม่เรียนจะเป็นอีกแบบนึงเราจะรู้ได้ไง แล้วถ้าเกิดไปเทียบกับคนอื่นนะผมโอ้โหยิ่งยิ่งยิ่งยากเข้าไปใหญ่ เราจะเห็นคนที่ไม่เรียนต่างประเทศประสบความสำเร็จก็มี เราจะเห็นคนที่เรียนต่างประเทศประสบความสำเร็จก็มี หรือเอาแบบสุดโต่งคือเราเห็นคนเรียนไม่จบประสบความสำเร็จก็มีอีก เอาเอาใครอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบที่มันเป็นผลลัพธ์ทางการเงินเนี่ยผมผมบอกได้เลยว่า ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ อ้าวอาจารย์ถ้างั้นก็ไม่รู้แล้วจะลงทุนไปทำไมอ่ะถ้าบอกอาจารย์บอกว่าเรียนในไทยก็ได้ก็สำเร็จได้เรียนต่างประเทศก็สำเร็จได้นู่นนี่นั่น อย่างนี้ก็เรียนไทยไม่ดีกว่าเหรออ่าผมผมพูดอีกทีหนึ่งว่าดีหมดแหละครับ ถ้าท่านคิดว่าเรียนไทยดีก็ดีครับ ท่านคิดว่าเรียนต่างประเทศดีก็ดีครับ เพราะนั้นเนี่ยผมผมว่า justify หรือว่าเราจะตัดสินความสำเร็จจากปัจจัยเรื่องเงิน หรือว่าปัจจัยอื่นๆก็ได้นะ ความก้าวหน้าทางอาชีพเนี่ยพูดยากเหมือนกันนะ ต่างประเทศมีแต้มต่อหรือเปล่า ไม่รู้อาชีพไหนอะบางอาชีพอาจจะมีบางอาชีพอาจจะน้อย บางอาชีพจะมาก แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามากกี่เปอร์เซ็นต์อีก พูดยาก เอาแล้วแล้วสำหรับอาจารย์ความคุ้มคืออะไร ผมผมส่วนตัวผมอีกนะ ผมอะเป็นคนน่ะที่ชอบลงทุนเรื่องการศึกษา เอาเอางี้แล้วกัน ผมว่าสิ่งหนึ่งอ่ะ สำหรับผมเนี่ย การที่เขาได้ไปเรียนต่างประเทศเนี่ยเขาได้การศึกษาที่ดี ผมไม่ได้บอกเรียนในประเทศไทยไม่ดีนะประเทศไทยผมก็จบในประเทศไทยนะพูดอีกทีนึงผมก็ผมก็ผมก็ happy กับการเรียนในประเทศไทยนะ แต่แต่ผมพร้อมที่จะ จ่ายเงินเยอะกับการศึกษาเหตุผลข้อเดียวของผมคือ ไม่มีใครเอาการศึกษาเนี้ยไปจากลูกผมได้ ถ้าผมบางคนบอกเนี่ยเก็บเอาเงินไม่ต้องไปเรียนต่างประเทศอะซื้อบ้านซื้อรถให้เขาดีกว่าอะไรเงี้ยก็ก็ท่านก็เป็นความเห็นของท่านท่านก็ไม่ได้ผิดอะไรครับ แต่ความเห็นผมอะ บ้านรถอะ เดี๋ยวมันก็เก่าครับ หรือบางทีอะอาจจะเขาอาจจะ เอาไม่ต้องบ้านรถเอาเงินให้เขาเลยเอาเงินค่าเรียนต่างประเทศเขาแทนที่ไปเรียนต่างประเทศมาเรียนในประเทศแล้วเอาเงินที่จะไปจ่ายเขาต่างประเทศเอาไปให้เขาเลยเนี่ย ก็ดีครับท่านท่านตัดสินใจแบบนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่สำหรับผมอะเงินมันก็หายได้ครับ แต่การศึกษา หายไม่ได้ครับ ท่านท่านจบที่ไหนมาปริญญาตรีมันจะอยู่กับท่านตลอดชีวิตครับเอาเอาอันนี้เป็นเป็นเป็นอันแรกนะสำหรับผมนะผมเชื่อในเรื่องของการ invest ในเรื่องการศึกษาแน่นอนเราก็ต้องดูแหละว่าที่ที่ลูกเราไปเรียนไปศึกษานั้นมันเป็นที่ที่ดีมากน้อยแค่ไหนนี่ก็ส่วนหนึ่ง กับอีกส่วนหนึ่งอ่ะคือผมว่าประสบการณ์ที่เขาไปได้เรียนต่างประเทศเนี่ย ไม่มีใครเอาประสบการณ์และความทรงจำนี้ไปจากเขาได้ตลอดชีวิตครับ รถมีอาจจะถูกขายไปได้เงินมีอาจจะเสียไปได้แต่ว่าความทรงจำที่เขาเคยได้ใช้เวลาสี่ปีในมหาวิทยาลัยต่างประเทศที่เขาอยากเรียน ที่มันเป็นความฝันเขาเนี่ย สิ่งนี้ไม่มีใครเลยในโลกเนี่ยจะเอาจากเขาไปได้ ก็แน่นอนบางคนบอกอ่ะประสบการณ์แบบนี้ก็มีในไทยก็ได้ก็ใช่ครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับมีในไทยก็ได้ครับ ผมถึงบอกไงถ้าลูกผมฝันอยากจะเรียนในไทยก็มาเรียนในไทยครับก็ดีครับ งั้นเราไม่ต้องมาวัดกันว่าประสบการณ์ในไทยประสบการณ์ในต่างประเทศไหนมันดีกว่ากันนะครับผมผมผมเชื่อว่าอะไรที่เป็นความฝันของลูกเราวงเล็บและเรา support ได้ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ก็อาจจะไม่ได้คำตอบที่บอกว่าเรียนต่างประเทศดีหรือเรียนในประเทศดีนะแต่ว่า ผมขออนุญาตเล่าประสบการณ์และความคิดเห็นของผมในเรื่องนี้แบบนี้โดยที่ไม่อยากให้มีมามานั่ง เถียงกันว่าอันไหนดีกว่าอันไหน มันดีทั้งนั้นนะอะไรที่ตอบโจทย์ครอบครัวของท่านดีหมดนะครับก็วันนี้คงประมาณนี้นะครับเผื่อจะเป็นประเด็นว่า จริงๆคือตอนนั้นก็ลังเลว่าเขียนดีป่าวะเดี๋ยวเขียนเดี๋ยวกลายเป็นว่าเดี๋ยว มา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 แข่งกันระหว่างคนที่เรียนต่างประเทศคิดคิดว่าดีคนที่เขาส่งลูกไปเรียนต่างประเทศก็บอกว่าดีคนที่ ส่งเรียนในประเทศไทยก็เรียกว่าไม่ดีผมไม่ชอบไม่ชอบดราม่าแบบนี้ก็เลย แต่ว่าสุดท้ายคิดว่าเป็นประโยชน์นะก็เลยเขียนในในเพจแล้วก็ไม่มีดราม่าก็ดีใจนะก็ก็คิดถึงคนฟังพอดแคสต์ด้วยก็ได้โอกาสวันนี้ก็ขอเล่าให้ฟังนะครับ โอเคครับแล้วเราพบกันในส่วนถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.